Good morning, students in ประถม six สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ Welcome to English class with Kru Jee นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษกับครูจีนั่นเอง For today, we are going to learn about adverb นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ adverb นะคะ adverb คืออะไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนั่นเองนะคะ โอเค และแถมมาค่ะคือขุนศึกตระกูลลี่ คำว่าขุนศึกตระกูลลี่คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนั่นเองค่ะ ขุนศึกตระกูลลี่นะคะ เอาละค่ะ ไปค่ะ next สำหรับ adjective นะคะ หรือคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือคำที่ทำหน้าที่ในการขยายคำนามนั่นเองนะคะ หรือคำสรรพนามนะคะ เพื่อบอกให้รู้ถึงลักษณะคุณภาพ หรือคุณสมบัติของคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เช่นคำว่า good ที่แปลว่าดี tall ที่แปลว่าสูง fat ที่แปลว่าอ้วนนะคะ เป็นต้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราเรียกเขาว่า adverbs นะคะ adverbs นะ ภาษาไทยก็คือคำวิเศษนะคะ คำวิเศษหรือคำกริยาวิเศษนะคะ เขาเป็นยังไง อ่ะ เรามาดูกันค่ะ คำวิเศษนะคะ หรือ adverb นะคะ ก็คือคำที่ใช้ขยายคำกริยานะคะ หรืออธิบายลักษณะของคำกริยานั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังใช้ขยายคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็บางคำเนี่ยยังใช้ขยายคำกริยาวิเศษด้วยกันเองได้ด้วยนะคะ ในส่วนของคำวิเศษนะคะ หรือคำกริยาวิเศษเนี่ย มีทั้งที่เป็นคำเดียวนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคำนะคะอ่าทีนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนของ adverb กันดีกว่านะคะอ่าหลักการเปลี่ยนนะคะ เอ ดี เจ ก็คือ adjective นะคะ เป็นตัวย่อนะคะ to เอ ดี วี ก็คือ adverb นั่นเองนะคะ แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักการเปลี่ยนนะคะ adjective หรือคำคุณศัพท์ให้เป็น adverb นะคะ เป็นคำวิเศษนั่นเองนะคะ เรามีหลักการอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า Adjective นะคะที่ลงท้ายด้วย y นะคะ เขาให้เราเนี่ยเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly นั่นเองนะคะ ly คืออะไรคะ ก็คือลี่ใช่ไหมคะจำได้ไหมคะ เมื่อตอนตอนที่ครูบอกว่าขุนศึกตระกูลลี่นะคะ ถ้าเราเติม ly ไปนะคะ หลัง adjective นะคะ เราจะได้ adverb เกิดขึ้นมานั่นเองนะคะอ่ะตามกฎข้อที่หนึ่งนะคะ ทวนนะคะ เขาบอกว่า adjective นะคะที่ลงท้ายด้วย y เขาให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์คำนี้นะคะ อ่านว่า lazy นะคะ lazy แปลว่าขี้เกียจนะคะ ซึ่งเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ เราจะเปลี่ยน y ของเขานะคะ โดยเปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วเติม ly นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะอ่านคำว่า lazily นะคะ lazily แปลว่าอย่างขี้เกียจนะคะ จึงกลายเป็น adverb นั่นเองค่ะ ต่อนะคะ next to ไปที่หลักการเปลี่ยนในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่า adjective นะคะที่ลงท้ายด้วย l นะคะ ให้เติม ly ได้เลย อีกครั้งนะคะ adjective ที่ลงท้ายด้วย l นะคะ ให้เติม ly ได้เลย เช่นคำว่า beautiful นะคะ beautiful แปลว่า สวยนะคะ ลงท้ายด้วยตัว l นะคะ ซึ่งคำนี้นะคะก็เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ เราจะเปลี่ยนให้เขาเป็น adverb ได้โดยการเติม ly ได้เลยนะคะ เราจะอ่านคำนี้ได้ว่า beautifully repeat after me ค่ะ beautifully again please beautifully โอเคนะคะคำนี้นะคะจะแปลได้ว่า สวยงามนะคะอ่าแล้วก็จะกลายเป็น adverb ทันทีค่ะ เมื่อเขาเติม ly หรือ ly นะคะ กลายเป็นขุนศึกตระกูลลี่แล้วนะคะ ในข้อที่สองนั่นเอง ต่อไปในหลักการเปลี่ยนนะคะ ข้อที่ สาม เขาบอกว่า adjective นะคะ หรือคำคุณศัพท์เนี่ย ที่ลงท้ายด้วย le นะคะ ให้ตัด e ออกค่ะ แล้วเติม y นะคะ ตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ คำนี้เลยนะคะ possible นะคะ possible แปลว่าเป็นไปได้นะคะ ซึ่งคำคำนี้เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ เราจะเปลี่ยนเขานะคะ เป็นคำศัพท์คำนี้ค่ะ ตัด e ออกนะคะ แล้วเติม y นะคะ เราจะออกเสียงคำนี้ได้ว่า possibly. Again, please. Possibly นะคะ แปลว่า น่าจะเป็นไปได้นั่นเอง ซึ่งก็กลายเป็น adverb หรือคำวิเศษแล้วนั่นเองค่ะ ในหลักการข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ สี่ เขาบอกว่า adjective ที่ลงท้ายด้วย lar นะคะ lar ให้เราเนี่ยเติม y ได้เลยนะคะ เรามาดูคำศัพท์ค่ะ เช่นคำนี้ค่ะ regular regular นะคะ แปลว่า ปกตินะคะ ซึ่งคำนี้เป็น adjective เราจะเปลี่ยนเขาให้เป็น adverb ได้โดยการเติม y ได้เลยค่ะนะคะ ซึ่งคำนี้เราจะออกเสียงได้ว่า regularly. Repeat after me. Regularly. Again, please. Regularly. ซึ่งคำนี้นะคะจะแปลได้ว่าเป็นประจำนะคะ แล้วก็จะกลายเป็น adverb นะคะ หรือคำวิเศษนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หลักการเปลี่ยนในข้อที่ ห้า นะคะ เขาบอกว่า adjective นะคะที่เติมนะคะ เป็นเป็นคำ adjective ธรรมดานะคะ ก็คือสามารถเติม ly ได้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ เช่นคำศัพท์คำนี้ค่ะ quick นะคะ quick เป็น adjective นะคะ แปลได้ว่าเร็วนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะทำให้เขาเป็น adverb ได้โดยการเติม ly นะคะ ให้เขาเป็น ly ข้างหลังนะคะ เติม ly ข้างหลัง ให้เขากลายเป็นขุนศึกตระกูลลี่ของเรานะคะ เราก็จะได้คำนี้ค่ะ quickly นะคะ quickly จะแปลได้ว่าอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเขาก็จะกลายร่างเป็น adverb ให้เราทันทีค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หลักการเปลี่ยนนะคะ เขาบอกว่า adverb นะคะ adverb นะคะ ข้อนี้ที่เปลี่ยนรูปนะคะ มาจาก adjective นะคะ เราจะดูตัวอย่างคำศัพท์ของคำนี้นะคะ ปกติคำว่า good นะคะ เป็นแปลว่าดีนะคะ ซึ่งเป็น adjective นะคะ good แปลว่าดี ซึ่งเป็น adjective แต่เราจะทำให้เขาเนี่ยเป็นในรูปของ adverb ซึ่งเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ จะเปลี่ยนเป็น well นะคะ well ก็แปลว่าดีเช่นกันนะคะ สังเกตดีๆนะคะ อันนี้คือรูปร่างเขาเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากที่เดิมเขาเป็น adjective อยู่เนาะ พอเป็น adverb เนี่ยรูปเขาก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ Don't forget to review นะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนในสิ่งที่ครูอธิบายในสิ่งที่คุณครูสอนแล้วก็ตามงานต่างๆให้ครบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วสำหรับการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ See you again next time. Bye.